สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครูเก่งนะครับ ปฏิญญาสอนโยธานะ ในวิชาสังคมศึกษานะ เราจะมาเรียนกันต่อนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กฎหมายกับชีวิตนะครับ มีหลาย part ด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่วันนี้ก่อนนะ กฎหมายกับชีวิต part ที่ 1 นะครับ ซึ่ง part ที่ 1 นี้จะอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะของหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนะครับ เรามาดูเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเรื่องนี้นะจะพูดเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาญาและทางแพ่งนะครับ เรามาดูกันในกฎหมายอาญาก่อนนะครับ ว่าการกระทำกฎหมายการกระทำความผิดทางกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ กฎหมายอาญานะคืออะไรครับ เรียกภาษาอังกฤษว่า criminal law นะครับ เป็นกฎหมายที่รัฐบัญญัติขึ้น เพื่อกำหนดลักษณะของการกระทำที่ถือว่าเป็นความผิด และกำหนดบทลงโทษทางอาญาสำหรับความผิดนั้นนะครับ เป็นกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำเนี่ย ผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อมานะ ลักษณะการกระทำความผิดทางอาญามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ลักษณะแรกคือการกระทำความผิดโดยเจตนานะครับ อันที่ 2 การกระทำความผิดโดยประมาทนะครับ ข้อ 3 การกระทำความผิดโดยไม่เจตนานะครับ และโทษของอาญาล่ะมีอะไรบ้างนะ โทษทางอาญาเนี่ยมี 5 ประการเท่านั้นนะ คือประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ แล้วก็ริบทรัพย์สินนะครับ โดยโทษที่จะลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดทั้ง 5 ประการข้างต้นเนี่ย จำเป็นนะจำเป็นเลยต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับ ถึงจะลงโทษได้ ถ้ากระทำความผิดแล้วกฎหมายไม่มีการระบุไว้ในบทบัญญัตินะครับ ก็จะไม่สามารถลงโทษได้นะครับ มาดูกันนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 เนี่ย อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ หัวใจสำคัญของกฎหมายอาญาเลยนะครับ เพราะว่าในมาตรา 59 เนี่ยจะระบุไว้นะครับว่าการกระทำความผิดแบบใดนะครับ จะเข้าข่ายลักษณะการกระทำความผิดที่รับโทษอย่างไรนะครับ มาดูนะครับ มาตรา 59 จะบัญญัติไว้ว่าอย่างไรนะครับ บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา นะครับครูเก่งทำตัวแดงไว้แล้วนะครับ เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาทนะครับในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาทนะหรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนานะครับ เพราะฉะนั้นเรา จะสรุปได้เบื้องต้นว่าอย่างไรบ้าง สรุปได้ดังนี้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร การกระทำแบบไหนนะครับ ซึ่งเป็นการกระทำโดยเจตนา โดยประมาทหรือไม่มีเจตนาเลยก็ตามนะครับถ้าเกิดความผิดเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะ เราก็จะต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในรายละเอียดของกฎหมายนะครับ เรามาดูวรรคที่2นะครับการกระทำโดยเจตนาคืออะไรบ้างครับ คือการกระทำโดยรู้สำนึกนะรู้สำนึกในการกระทำตลอดเวลาเลยนะครับและในขณะเดียวกันผู้กระทำเนี่ยได้ประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเจตนาหมายถึงว่ารู้ตัว แล้วก็มีความประสงค์นะครับในผลของการกระทำนะครับเช่นเราหยิบปืนขึ้นมายิงไปปั้งหนึ่งเนี่ย เราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าปืนเนี่ยเป็นอาวุธที่อันตรายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหยิบขึ้นมาเล็งแล้วก็ยิงเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วต้องย่อมเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่า คนที่โดนยิงนั้นอาจตายได้ใช่ไหมครับ ต่อมาวรรคที่3ถ้าผู้กระทำเนี่ยมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดนะจะถือว่าผู้กระทำนั้นประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลมิได้ใช่ไหมครับ สมมติว่าครูเก่งพูดถึงปืน ยังอยู่ในเรื่องปืนอยู่นะแต่ว่าปืนอันเนี้ยเป็นปืนที่ไทยประดิษฐ์ใช่ไหมครับ ปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย ได้สร้างปืนขึ้นมาแต่ลักษณะไม่เหมือนปืนเลยเป็นเหมือนท่อนไม้ธรรมดานั่นเองใช่ไหมครับสมมุติว่าเราทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราหยิบท่อนไม้นี้ขึ้นมาโดยไม่ทราบว่าเป็นปืนนะครับแล้วเราเอาไปตีเพื่อนเอาไปตีคนที่เราทะเลาะด้วยใช่ไหมครับมีการต่อสู้กันแล้วปืนนั้นเกิดลั่นขึ้นนะครับคู่กรณีของเราเกิดตายลงนะครับก็จะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ประสงค์ต่อผลนะในการที่จะไปยิงเพื่อนถูกไหมครับแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นปืนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงนะอันเป็นองค์ประกอบของความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้อาจจะได้รับโทษน้อยหรือไม่ได้รับโทษเลยก็ได้นะครับ ต่อไปวรรค 4นะครับการกระทำโดยประมาทได้แก่การกระทำความผิดโดยไม่ได้เจตนาแต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นน่ะจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ เพราะฉะนั้นการกระทำโดยประมาทคืออะไรครับคือเราระวังแล้วแหละแต่เราก็ยังระวังไม่เต็มที่ใช่ไหมครับเช่นอะไรครับเช่นเราขับรถใช่ไหมครับเราขับรถในชุมชนสมมติเราขับรถผ่านหน้าโรงเรียนวัดนางพิมพ์ใช่ไหมฮะแล้วพอดีมีเด็กเดินตัดหน้าใช่ไหมครับ เราก็ไม่ได้กินเหล้าเมานะเราก็ขับรถตามปกตินี่แหละ นะครับเพียงแต่พอเด็กเดินตัดหน้าเนี่ยเราไม่ทันระวังตัวใช่ไหมครับเราก็เหยียบเบรกไม่ทันแล้วเราก็ชนเด็ก จนบาดเจ็บใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความผิดก็เกิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราอะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าโดยประมาทนะครับ ต่อมาวรรคที่5การกระทำให้หมายความรวมถึง สิ่งที่ทำให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดโดยงดเว้นที่จะต้องการทำเพื่อป้องกันผลนั้นด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวรรค5เนี่ยพูดถึง การกระทำเพื่อป้องกันตัว นะครับเข้าใจไหม การกระทำเพื่อป้องกันตัวนะครับ ต่อมาประเภทของความผิดทางอาญา ประเภทของมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับหนึ่งเลยคือความผิดต่อชีวิต2คือความผิดต่อร่างกายนะครับ3คือความผิดต่อทรัพย์สินใช่ไหมครับอาญาเนี่ยจะมีการกระทำความผิดอยู่3ลักษณะคือต่อชีวิตต่อร่างกายแล้วก็ต่อทรัพย์สินนะครับ ความผิดต่อชีวิตคืออะไรครับ มีการฆ่าผู้อื่นใช่ไหมครับมีการฆ่าผู้อื่นคือต้องมีการตายเกิดขึ้นนั่นเองถึงจะเป็นความผิดต่อชีวิตใช่ไหมครับ ความผิดต่อร่างกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องตายนะแค่บาดเจ็บแตกหักสูญสลายอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าการกระทำความผิดต่อร่างกายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันส่งผลทำให้เสียชีวิตเนี่ยก็จะมีโทษหนักเหมือนกันนะครับ ต่อมาความผิดต่อทรัพย์สินก็คือการกระทำความผิดต่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลและแต่เป็นการกระทำความผิดต่อทรัพย์สินนั้นๆทรัพย์สินของบุคคลคนนั้นหรือทรัพย์สินของใครก็แล้วแต่ใช่ไหมครับเป็นการกระทำความผิดทางอาญานะ ที่มีผลต่อทรัพย์สินนะครับ อันนี้เราพูดโดยภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาเนี่ยเราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดถึงเรื่องพวกนี้กันนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูกันการกระทำความผิดทางแพ่งนะครับเมื่อกี้เรื่องกฎหมายอาญาใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นการ กระทำความผิดทางกฎหมายแพ่งแล้วนะ กฎหมายแพ่งคืออะไรภาษาอังกฤษเรียกว่า civil law นะครับเป็นกฎหมายเอกชนว่าด้วยเรื่องสิทธิหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนต่อเอกชนก็คือ ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะนี่นะจะมีการฉ้อโกงอะไรเกิดขึ้นหรือมีการดำเนินการทั้งเรื่องเอกสารมีการระบุในสัญญา ที่เป็นโมฆะอะไรต่างๆนานาก็ต้องเป็น เรื่องระหว่างคนต่อคนใช่ไหมครับ ต่อไปนะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายนะครับตามกฎหมายแพ่งของไทยเนี่ยบัญญัติในรูปแบบของประมวลกฎหมายรวมกับกฎหมายพาณิชย์รวมเรียกว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นเราจำไว้นะว่าแพ่งกับพาณิชย์เขียนไว้รวมกันนะครับ ต่อมานะลักษณะการกระทำความผิดทางแพ่งมีอะไรบ้างนะ ก็มี ขอโทษนะครูเก่งเขียนผิดนะมี5ลักษณะนะครับคือ 1. ความรับผิดในลักษณะละเมิดนะครับ 2. ความรับผิดในลักษณะสัญญานะครับ 3นะมีความรับผิดในลักษณะการจัดการงานนอกสั่งนะครับ 4. ความรับผิดในลักษณะลาภมิควรได้นะครับ 5. ความรับผิดตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวครูเก่งจะมีการบ้านให้ก่อนนะครับในเรื่องแรกนะความรับผิดทางละเมิดนะครับ ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันนะครับว่าความแตกต่างระหว่างกฎหมายแพ่งและอาญาเป็นอย่างไรนะครับ กฎหมายแพ่งเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องสิทธิหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนด้วยกันนะครับก็คือระหว่างคนกับคนธรรมดานะครับ รัฐก็ให้ ถือว่ามีสิทธิหน้าที่เช่นเดียวกับเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายนอกรัฐใช่ไหมครับหรือเป็นคนกับคนหรือว่าคนกับหน่วยงานเอกชนนะครับเช่นเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องมรดก เรื่องหนี้ใช่ไหมครับเรื่องการละเมิดสัญญาต่างๆนะครับอาจยืดหยุ่นไกล่เกลี่ยได้ถอนฟ้องได้เสมอนะครับตามดุลพินิจของศาล คำพิพากษาเนี่ยจะเป็นการบังคับ หรืองดเว้นการกระทำนะครับเพื่อชดเชยเยียวยาแก่ผู้เสียหายนะครับ มาดูทางอาญากันบ้างนะครับเพื่อความสงบเรียบร้อยในสังคมนะผู้ใดละเมิดเนี่ยให้ถือว่ารัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงใช่ไหมครับถ้าเกิดรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยก็ไม่สามารถยอมความได้ใช่ไหมเช่นอะไรครับลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายนะครับถือเอาเจตนาของผู้กระทำความผิดเป็นสำคัญเลยนะครับ นะการกำหนดโทษเนี่ยเพื่อให้หลาบจำนะครับความผิดส่วนใหญ่ยอมความไม่ได้นะครับผม ความต่างอย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ก็คือว่า เห็นว่าอะไรครับหนึ่งเลยคือกฎหมายแพ่งยอมความได้นะครับกฎหมายอาญาส่วนใหญ่ยอมความไม่ได้นะครับ ทีนี้กฎหมายแพ่งอะไรอีกครับแตกต่างจากอาญาตรงไหนบ้างนะครับกฎหมายแพ่งเป็นการ มีข้อพิพาทกันระหว่างเอกชนกับเอกชนหรือคนกับคนใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐใช่ไหมแต่ทางอาญาเนี่ย ใครเสียหายเนี่ยให้ถือว่าผู้ที่ทำเนี่ยละเมิดต่อรัฐโดยตรงใช่ไหมครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับ ต่อมานะเป็นการบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะวิเคราะห์บทเรียนที่เรียนมาในวันนี้นะครับโดยครูเก่งนะได้ย่อมาแล้วนะแล้วก็มีในหนังสือด้วยนะครับสามารถไปเปิดหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับแล้วก็ให้ส่งงานนะเป็นใบงานที่2นะครับ ตามที่ครูเก่งนะได้ บอกไว้ในคลิปเลยนะครับว่าการส่งเนี่ยต้องส่งงานแบบไหนอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ใบงานที่2นะครับโทษทางอาญามีอะไรบ้าง เขียนรายละเอียดมาให้ครบถ้วน นะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือหรือว่าเปิดคลิปครูเก่งดูหรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะจะได้ละเอียดนะครับ โทษทางอาญาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขียนรายละเอียดมาด้วยอย่างเช่นนักเรียนบอกว่าประหารชีวิตอะไรเงี้ยรายละเอียดของประหารชีวิตมีอะไรบ้างนะครับเขียนมาให้ครบทุกข้อแล้วรายละเอียดก็ต้องครบทุกข้อด้วยนะครับ ข้อ2นะจงอธิบายการทำความผิดทางแพ่งในเรื่องความรับผิดลักษณะละเมิดนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือได้เลยนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างมา1กรณีนะครับว่าสมมตินายกทำแบบนี้กับนางขอเนี่ยเป็นการละเมิดอย่างไรนะครับมีความผิดอย่างไรบ้างนะครับเขียนมาให้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะ ข้อ 3 ในมาตรา 59 ในประมวลกฎหมายอาญาที่เราเรียนเมื่อกี้เนาะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการกระทำความผิดโดยเจตนาและโดยประมาทโดยยกตัวอย่างมาอย่างละ1กรณีนะครับ เราสมมุติขึ้นมาเองก็ได้นะครับหรือเราเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ ให้สมมุติขึ้นมาว่าทำแบบนี้เป็นการเจตนานะ หรือทำแบบนี้เป็นการกระทำโดยประมาทนะ ให้ยกขึ้นมาอย่างละ1กรณีนะครับ งานเป็นการงานค้นคว้านะครับอันนี้นะ ซึ่งกำหนดส่งงานนะวันพฤหัสที่ 12 สิงหาคม 2564 นะครับเวลาไม่เกิน 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเนื้อหาวิชาสังคมศึกษาในเรื่องกฎหมายกับชีวิตใน part ที่1นะครับได้จบลงไปแล้วนะพบกับครูเก่งปฏิญญาสอนโยธาได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะครับขอบคุณครับ